การจัดงานครั้งนี้เราใช้ชื่อธีมว่า The Journey of Life เราเน้นเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี
ขนมหยกมณีครับผม เป็นขนมตัวไฮไลท์นะครับซึ่งผมหัดทำมาจากคุณยายครับ ซึ่งขนมตัวนี้เนี่ยก็คือแป้งสาคูครับกวนกับน้ำใบเตย แล้วก็คลุกกับมะพร้าวสดครับเรียกว่าหอมมากๆเลย เพราะว่าหอมใบเตยกับหอมมะพร้าวครับซึ่งกลิ่นของสองอย่างเนี้เขาจะเข้ากันได้ดีมากๆเลย และส่วนที่เป็นไฮไลท์ของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของวัตถุดิบครับเพราะเราใช้วัตถุดิบจากในชุมชน โดยที่หยกมณีเนี่ยใช้จากในสวนของบ้านผมเองทั้งหมดเลยครับ อย่างใบเตยเราก็ไปตัดมาจากในสวนมะพร้าวแล้วก็เดินไปหลังสวนแล้วก็ไปสอยมะพร้าวมาซึ่งบอกเลยครับว่ามะพร้าวที่บางกระเจ้าเนี่ยเขาจะมีความพิเศษกว่าที่อื่น เนื่องจากในน้ำส่วนตรงบางกระเจ้าเนี่ยเขาอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ติดปากอ่าวใช่ไหมฮะน้ำเขาจะมีความกร่อยนิดนึงทำให้มะพร้าวที่นี่เนี่ยเขาจะมีความหวานแล้วก็หอมมากกว่าปกติครับ